ดีใจเหลือเกิน <laughs> ที่พยายามมาแล้วคุ้มค่า แต่ damage ไม่มีนะอีดิทตัวนี้เป็นสายแท้งนะครับ เราไปยืนฝั่งนู้นซะ จริงๆน่าจะยืนตรงกลาง โอเค โอ้โห damage กันเจอแซงอีก สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและดีเราขอแนะนำที่ Termcodegame โดยเฉพาะตอนนี้เกม Magic Chess Go Go ทางร้านกำลังมีโปรโมชั่นส่วนลดถึง 35% ถูกกว่าเติมเองแบบเยอะมากปลอดภัยแถมสะดวกสุดๆ นอกจากเกม Magic Chess Go Go แล้วทางร้านยังมีเกมให้เลือกเติมอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น Mobile Legends Free Fire RoV PUBG และอื่นๆอีกมากมาย และยังสามารถใช้โค้ด TGPHERO เพิ่มส่วนลดได้อีกถึง 3% กันเลยทีเดียว บริการไวปลอดภัยใส่ใจลูกค้าต้องที่ Termcodegame เท่านั้น สามารถติดต่อแอดมินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดียหลอกหรือเปล่าลองเล่นเดียหลอกแล้วกันนะมา โอ้โหเล่นเดียหลอกคนเดียวเลย ลืมอ่าน skill เดียหลอกเลยทำอะไรได้วะ ขออนุญาตนะครับทวน skill แป๊บหนึ่งนะฮะ หลังจากรอบที่หนึ่งทีกินหนึ่งรอบแบบสามรอบมันจะที่นี้แล้วก็นั่งเป็นราคาหนึ่งทองบอก สูงสุด5ทองเดี๋ยวเราในบิ๊กพีผู้จัดการหนึ่ง ต่อการกินหลังจากกลืนกินครบ2ครั้งการกินครั้งต่อไปจะรับฮีโร่ขุมพลังเดียวกันที่ถูกกลืนกิน2ตัว จะมีการสุ่มเลือกฮีโร่2ตัวจากขุมพลังกลืนกินโดยเน้นเลือก1ตัวจากขุมพลังบทบาท บวก1จากขุมพลังเผ่า โอเค เก็ต กินตัว10บาทขาย5บาทเหมือนเดิมเนาะ skill อันนี้คืออะไรทุกๆ3รอบจะกินฮีโร่1ดาว1ตัวจากช่องของคุณ และให้เลือกฮีโร่ที่มีพลังบวกกัน1ทองสูงสุด5ทอง แต่ละครั้งที่กินจะได้รับ XP 2มันน่าเอาไหมวะสการ์ดของผู้บัญชาการเขาเนี่ย มันกลืนไปมันก็ได้ตัวที่มันไม่ชัวร์ใช่ปะล่ะ ขอเอานี้แล้วกันนะทั้งนั้น มามี3ทอง3ทองไหมเนี่ยนี่ไม่มีเว้ย กี่รอบนะ3รอบต่อ1ครั้งใช่ไหมแต่ในรอบที่3ก็คือจะได้ตัวที่เป็นแบบขุมพลังของตัวนั้นชัวร์ๆเลยนะครับ โอเค ล้นทิกครับผมแน่นอน เราอยากเล่นขุมพลังอะไรเราก็หามาเลยแล้วกัน ยังไม่มี3บาทโผล่มานะฮะ มันต้องการ์ดตัวเองเท่านั้นที่กิน3บาทจากนั้น skill ตัวเองกับการ์ดฮะ อะไรอ๋อ อ๋อนี่เราใช้ได้รอบหนึ่งแล้วนี่ใช่ไหมเนี่ย ใช้ได้1รอบ พอเราใช้ไป1รอบแล้วก็คือมันจะวนลูปเพื่อที่จะเก็บได้ เก็บ3รอบแล้วกดใช้ได้ทีหนึ่งใช่ไหม ถ้าที่ผมจำไม่ผิด ผมเล่นมานานแล้วนะตัวนี้ <laughs> ตั้งแต่ซีซั่นก่อนน่าจะ2เดือนก่อนมั้ง ที่เล่นเดียหลอกไป เล่นวันนั้นวันเดียวก็ไม่ได้จับอีกเลยแต่ผมอัพ skill เข้าครบหมดแล้ว มาตัว4บาทโอ้โห หลีกลุงโลดในรอบนี้ ชิบหายแล้วตัวอะไรวะ ฮาเล่ฮาเล่ อีฮาเล่ <laughs> ผมได้ฮาเล่มาโอ้ตอนนี้ฮาเล่เล่นกับหลีกลุงโลดไหม พี่ครับเกมมันเคยเอา skin เก่าๆหวนกลับมาขายไหมครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นมีนะฮะ อยากได้ skin อะไรเป็นพิเศษเหรอ โอ้โหตัวสีทองไม่แต่กูชิออน มา ไหนดูสิ เรากดอีกรอบนึงนะลองกดสกูชอนจะได้อะไรวะ ไอรีเทลมานะครับ นักยิงฉายไม้ แล้วก็ลูมิเน็กซัส ยังไม่ค่อยชินเลยแหละจะรอดไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหชิบหายแล้ว ไม่น่าเลยเรา หลังจากกลืนกินครบทุก2ครั้งนะ ครั้งที่3ก็คือจะได้ โอเค แสดงว่าครั้งต่อไปเราก็จะกดใส่ตัวไหนก็ได้ตามใจนะครับ หลีกลุงโลดมานี่ มา นี่เราต้องจำไว้ทวนตัวเองด้วยไหมเนี่ย เรากดไปแล้ว1ครั้งเนาะ ครั้งที่3ก็คือจะได้ตัวที่เป็นกลุ่มพลังของตัวนั้นชัวร์ๆนะ รอกดใส่เกนเจอร์เลยแล้วกัน เจอกับชูมินลินนะ เล่นมอสโก ผมเห็นเขาเล่นมอสโกบ่อยมากเลยอะ คนนี้ เดี๋ยวนะ แต่ว่าสายนี้มันไม่มีตัว5บาทนี่หว่า แล้วเขาจะสุ่มอะไรให้อะ ตัว5บาท โอ้ มันจะเลือกคุมตัวแบบสุ่มให้นี่ ผมเปลี่ยนแผนได้ไหมครับ ไม่อยากจะลุ้นเอาเลยว่าเราจะได้ตัวอะไรเนี่ย หาตัว4บาทตัวอื่นแทนได้ไหมอ่ะ แต่ไม่ได้ว่ะ เราได้วางแผนไปแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะเหมือนเดิมไอ้ตัวเดลล็อกน่าจะเล่นกับกลุ่มพลังอะไรนะ จะเจนอะไรกันน่าจะ work สุดนะ เล่นกับตัวอื่นมันไม่น่ารอดเลย เรากดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะเห็นไหม ไม่มีตัว4บาทมาเลยนะครับ หรือว่ายังไงเราลองกดใส่ตัว4ตัว3บาทดูก่อน กดครั้งที่2ครับผม โอเคได้ปลากิโต้ ตัว5บาทของปลากิโต้นี่ยังดีกว่าอีกเยอะเลย ตัว5บาทของปากิโต้คือชูแล้วก็ เป็นทางด้านของอีดิทใช่ไหมอีดิท เรากดได้แล้วรอบนึงแต่ก็คือจะได้ชูกับ อีดิทมาเลยใช่ไหมฮะ ขอกดเลยแล้วกันใส่ปากิโต้นะครับ มา โอเคชัวร์ แล้วปากิโต้เราก็จะหายไป ต้องหาปากิโต้มาใหม่อีกนะครับ เกนเจอร์เราก็รับไว้แล้วกันให้เป็นเกนเจอร์อยู่อย่างนั้นแหละ ทำไมเลล่าขยันฟาร์มจังอะ มีตัว4 บาทโผล่มาไหมเนี่ยไม่มีเว้ย เลือดก็ลดน้อยลงไปทุกที ขออนุญาตเปิดไปเลยกัน จะมีสายหนึ่งสุ่มเอาตัว5 บาทแต่ไม่สนขุมพลังแต่เสียงมากใช่ที่จริงผมว่าจะกดใส่เกนเจอร์นี่แหละแต่มันกลายเป็นว่าเกนเจอร์จะไม่เลือกขุมพลังให้ไอตัว5 บาทเพราะว่าขุมพลัง ดาบเพชฌฆาตไม่มีตัว5 บาทไงมันก็เลยไม่ชัวร์ เราก็โอเคงั้นก็เราก็ผ่านก่อน ต้องหาปากิโต้แล้วกดให้ปากิโต้อย่างเดียวเลยตอนนี้ แต่เกนเจอร์ก็ยังเอาไปเล่นกับKOF ได้นะครับเพราะว่ายังมีทางด้านของคูชิออนที่เชื่อมขุมพลังนี้อยู่ เอาเลยครับผมรับความจุได้ไหม รับได้นะฮะมา เลือดผมเหลือเท่าไหร่เหมือนจะหมดแล้วนะเมื่อกี้ เริ่มมีธงมีแท้งมาแล้วฮะ มี4 บาทไม่มีนะครับ มีอันนี้รอเลยแล้วกัน อ้าวไม่เปิดขุมพลังกับใครเลยเหรอ เปิดเยอะไปไหมขุมพลังเราเยอะจัด กดใส่เกนเจอร์มันก็สุ่มขุมพลังอื่นให้เลย ใช่นั่นแหละ ผมเลยเปลี่ยนให้กับ เปลี่ยนใส่ปากิโต้เมื่อกี้นะฮะ เริ่มมีการเอาชนะได้ขึ้นมาแล้ว มี4 บาทไหมครับ ไม่มีนะฮะ 5 บาทมียู2 4 6 8 9 ตัว มา 1 2 3แงบ เอ้ยอาไคโอ้โหยังแจ่ม ไม่ดีนะเนี่ย ถ้าได้อาไคมา ได้อาไคมาเฉยเลย โอเค ไม่มีโปโปคูป้าใช่ไหม ไม่มีเนาะไม่มีคนเก็บอาไคด้วยแล้วรอบนี้ เมื่อกี้นี่มีอาไคเอาสลอนเลย คือตามเมื่อกี้นี่มีโปโปคูป้าทำให้เราไม่กล้าเล่นอาไคเลย เพราะว่า มันจะหมุนไปเหยียบกับดักเองนะครับ ฝั่งนู้นนี่คือรับซับกันแบบนัวๆเลย มี4 บาทมาอีกไหมไม่มีเนาะ เล่นยากกว่าตัวนี้มันต้องวิเคราะห์ไปด้วย อัพเวลเลยแล้วกัน ได้5 บาทมาเลยเหรอ เอามาทำไม refresh ครับ เอาวะ เดี๋ยวนะ นี่เราเอาได้ไปกี่ตู้มาแล้ว เราจะมาทางสายนี้จริงดิ เราจะมาเล่นสายนี้เลยเหรอ อันนี้ก็ไม่เปิดใครซะด้วย มีโอกาสกดให้ปากิโต้อีก2 รอบใช่ไหมถึงจะได้ โอ้โห ได้5 บาทมาจริงๆ ทำไมมันเสี่ยงจังพี่ ไม่มีอะไรชัวร์ๆเลยเกมนี้ วาเลนติน่านะครับ กูชิออน KOF เรามาครบตี้แล้วเนี่ยทำไงดีวะ เล่นหน่อยก็ไม่เสียหลายนี่ เฮ้ยเกินหนึ่ง เปิดสีก็พอนะทั้งนั้น อ่ะเอาอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน เล่น KOF เลยกันนะเมื่อกี้กำลังจะออกควยเวฟ <laughs> จะออกควยเลยเมื่อกี้โทษที ยังชนะได้อยู่ไหมมาลุ้นกันก่อน เฮ้ยมีอาร์มอนด้วยเหรออู้ลืมดูนี่ผมจะต้องดวลกับตัว4ดาว3ดาวแน่นอนตอนนี้ จัดการให้ได้นะเกนเจอร์อุ้ยแล้วแช่แข็งพอดีเลย สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วยิงกันเอ้ยไม่ตายว่ะเอาชิบหาย รอดโอ้เกือบ ยังดีกว่าลูน็อกสุ่มให้ครั้งเดียวนะ ลูน็อกมันเป็นการสุ่มขุมพลังครับไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกันคนละสาย เอาล่ะเราเอาตัว4บาทมาสั่งไว้ตัวหนึ่งนะครับมา ได้อะไรนะขอดูหน่อย เอา Xbox ครับผมขอบคุณมากไม่เกี่ยวกันเลย เกาหัวแคกแคก คันหัวเลยตอนนี้เดี๋ยว refresh ฟาร์มแล้วกันครับXbox ได้ดาวไหม นี่เดี๋ยวนะเกนเจอร์ไม่มีใครเล่นเลยเหรอ มันก็มีคนเล่นอยู่นี่นี่ไงโชมินลินเล่นอยู่ ยังไม่ได้ใช้ skill ของมอสด้วยนะครับ โดนวาเลียโยนันตีไปดีเป็นไงแล้ว นี่โอ้โหซูซีนะครับเอาเรื่องเฮ้ยแต่ leader ผมตุยไปแล้ว เอายังรอดอยู่นะครับลบไป16นะเบาๆ ฟาร์มต่อได้ไหม เอาว่าอีดิทมา มันสุ่ม2ครั้งแรกครั้งที่3สุ่ม2ขุมพลังจากตัว4บาทที่เลือกครับผมใช่แล้ว ผมไม่อยากเอา5บาท3ดาวเลยมันเพราะว่าเราน่าจะรอดยาก refresh เลยแล้วกัน เราต้องพูดเบาๆฮะเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามได้ยินครับ เอ้ย ผมได้การ์ด อ๋อเรามี item 2อันสงสัยอยู่อ๋ออย่างนี้เอง เจอตัวตึงปะเนี่ยรอบนี้ อ้าวลูนอกเล่นตี้เจียงอีกแล้ว ลูนอกเล่นรอดว่ะเดี๋ยวเขาจะรอดหรือเปล่าฮะ รอดไหมรอดไหม ลูนอกตัวนี้เหมือนจะรอดว่ะ เราเคลียร์เขาไม่ได้เนี่ย เอ้ยชูผมตายไปแล้ว leader เราตุยไปเรียบร้อยแล้วครับ เหลือตัวกับตี้เจียงฮะ รอดหรือเปล่าวะ โอ้ยยังรอดนะครับโอ้โหเดือดจัด เอาละอีก2รอบใช่ไหมถึงจะได้ใช้ skill ของเดียร์อีกครั้งหนึ่ง อ้าวอีดิทรอแล้วฮะอีดิทยืนรอแล้ว รับได้ไหมเนี่ย ถ้าเราพลิกได้5 บาท3 ดาวนี่เราจะเป็นยังไงวะ ก็จะได้คอนเทนต์ดิครับ มา เล่นแบบงงๆ เล่นไปงงไป อีดิทผม2 ดาวแล้ว เราไม่ใช่คนที่มันจะดวงดีอะไรขนาดนั้นนะครับผมรู้ชะตากรรมผมอยู่ ถ้าแพ้รอบนึงแล้วเราค่อยฟาร์ม ตัว10 บาท3 ดาวแล้วกันถ้าหากว่าเรารอดไปได้เนี่ยผมจะเอา5 บาทแล้วกันนะครับ เรามาเสี่ยงดวงไปด้วยกันฮะวันนี้ โอ้ยไปอยู่กับอันนี้เหรอ มีตัวเปลี่ยนไหมเนี่ยอยากออกอ่ะมันทับขุมพลังกัน ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ โอ้โหเจอไลล่าว่ะ ไลล่าเก็บยอดยาวๆเลยเนี่ย ได้เมคใครเยอะสุดฮะอ้าวบาลัสเหรอ บาลัส damage แรงสุดได้ไงวะ อีดิทผมหายไปไหนแล้วครับเอ้าแปลงร่างแล้ว มันจะแพ้นะครับเนี่ย โฮโลแกรมไลล่าเก็บยอดจนเหนื่อยนะครับ ตุยแล้วเขายังช่วยอยู่ ยังรอดนะครับ ปลากิโต้อยู่ไหนอ่ะปลากิโต้ไม่เห็น โอเคปลากิโต้มาแล้วนะครับ เรากดเอาชู2 ดาวก่อนแล้วกันนะ1 2 3วิ่ง ชูมาแล้วนะครับ ไหนดูสิ ซูเหลือกัน3อีดิทเหลือ4แสดงว่ามีคนเล่นนะครับ เล่นของเล่นซุกซนบวก ฮะคริสตัล KOF ใส่โคตรคักแต่เราไม่มีคริสตัลนะครับรอบนี้ เราไม่มีเราเล่นไม่ได้ เอาละเจอตัวตึงแล้ว มี3ดาวยังไม่มีนะฮะ แต่เป็นทางด้านของเจ้าแห่งอาวุธใช่ไหมเนี่ย เราดูดเลือดไม่สู้เฟย่าไม่ได้อยู่แล้วนะครับน่าจะโดนเฟย่าตบ เฟย่ามาแล้วเนี่ย เรียบร้อยว่ะ เสียงเก้าอี้ดังมากนี่ขออภัยนะครับเสียงอาจจะเข้าไมค์ เหลือ25นะครับ มันจะรอดหรอวะ ถ้าเราฟาร์ม4บาทเนี่ยเราได้3ดาวไปนานแล้ว อัพเลยแล้วกัน มาเสี่ยงไปด้วยกันนะครับค่ำคืนนี้ คุณก็จะได้ความมันไปด้วย ผมก็จะได้ความมันของผมเอง นักยิงอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวนะ เจนเจอร์2ตัวเลยเป็นไงวางไปเลยดิ แล้วเราก็ฟาร์มครับ อันนี้ปะคืออะไรเนี่ย เลือดเหลือ25แพ้ตาเดียวนี่คือเรียบร้อยเลยนะ มันต้องเล่นแบบนี้ไหมต้นเกมหาตัว4บาทแล้วสุ่มได้ตัว5บาทขุมพลังไหนควรเล่นขุมพลังนั้นใช่แล้วครับผมตามนั้นเลย critical ให้ชูไป เรามาถึงขั้นนี้แล้วเราถอยไม่ได้เลยครับยังไงเราก็ต้องได้5บาท3ดาว มาฟาร์มรอเลยแล้วกัน อุ้ย คลอดไม่ต้องนะคลอด โอ้โหเราเอาเกนเจอร์ก่อนไหมผมกลัวจะไม่รอดว่ะ เอาเกนเจอร์ก่อนดีไหมวะ อ่ะเปลี่ยนชูมาตรงนี้แล้วกัน ให้ชูช่วยเตะฝั่งนี้ทิ้งไปหน่อยนะอย่าให้เข้ามาเจอเกนเจอร์เราได้นะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะรอดไหม เฮ้ยทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยจะได้หรือเปล่าวะลุ้นลุ้นลุ้น เฮ้ยรอบนี้เรายังรอดอยู่นะครับโอเคโอเค ถ้าเราเคลียร์คนนี้ไปได้เกนเจอร์ก็จะว่างจากร้านด้วยนะครับ โอเครอดเว้ย ที่ลาวเน็ตแพงไหมครับ สำหรับตัวผมที่ใช้ไวไฟผมว่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แต่ถ้าเติมเน็ตมือถือนี่คือชิบหายแน่ จนนะครับ ตะกี้เล่นได้ KOF Speed โคตรโกงโอ้โห ทำบุญวัดไหนวะ เอ้าเหลือคนกันน้อยแล้วเหลือกัน3คนนี่ผม ไปต่อยังไงดีวะ skill เราใช้อีกครั้งหนึ่งอะกับตัว4บาทไหม โอ้ไอดีเฮลชิบหาย ไม่ต้องแล้วจังหวะนี้ ไม่ต้องเสียดายทองเสียดายทองนะครับมา เอาเผื่อเบี้ยวให้ปากิโต้ซะแล้วชิบหาย เอาไงดีวะเนี่ย เมื่อกี้ผมอัพเวลปากิโต้ไปเอ้ยทำไงดีวะ มันอัพไปแล้วดิ ขายทิ้งก็ไม่ทันแหละ โชว์มิดินมี3ดาวยังอะ เดี๋ยวนะสายนี้ฮาเล่เหรอ หลีกลงลวดใช่ปะ โดนฮาเล่จี้แน่นอนโอ้นั่นไงว่าแล้วโดนเก็บไปแล้ว อย่าให้ผมพยายามที่ผมทำมาสูญเปล่านะพี่อย่าทำกันอย่างนี้ เกนเจอร์หลบให้ได้นะลูก เกนเจอร์ยังไม่ตายเฮ้ยน่าจะรอดว่ะ ฮาเล่ตุยไหมฮาเล่ อู้ฮาเล่เปิด ulti แล้วชิบหายแล้ว โอ้ยเฮ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว น่าจะไม่ทันว่ะ โอ้โหอย่างเสี่ยง ทับให้ไปนี่งั้นชูรอก่อนนะลูก เอ้ยมาเร็วมาเร็ว ไปกี่ทุกไม่ต้อง3ดาวก็ได้รอไปก่อน เอาดิดลงไป2ตัวเลยแล้วกันเนี่ย ช่วยแทงเยอะๆนะอีดิทความหวังของหมู่บ้านนะครับตอนนี้ อีดิทเรนเจอร์สู้ๆนะลูกอย่าให้เกนเจอร์โดนเก็บได้นะครับ ต้องเปลี่ยนตำแหน่งมาตรงนี้ตรงกลางเลยแล้วกันมา ยิงรัวๆให้เกนเจอร์ขอให้ชนะแล้วกันอันนี้มี3ดาวไหมเนี่ย ยังนะยัง รอหรือเปล่ารอหรือเปล่าเกนเจอร์เราเปิดขุมพลังไม่ครบด้วยนะไม่รู้จะแรงไหม เฮ้ย damage มีแค่10,000เดียวเองอะ โอ้โหแล้วเจอสายดูดเลือดอีกถ้าเข้ามาถึงตัวนี่คือชิบหายเลยนะครับ เฮ้ยโอ้เกือบ <laughs> โอ้โหเราไป21เกือบ โอ้ยแต่ผมน่าจะไม่ได้5 บาท3ดาวแล้วมั้งเนี่ยเกมน่าจะจบก่อน skill เดียล็อกมาไม่ทันเลยครับ งั้นผมรับความจูบไปแล้วเหรอ งั้นเราเอาอะไรดีวะ <laughs> มันเหลือ ขอรับฮีโร่แล้วกันคุณรู้ไหมไปทำไม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูวิธีใช้ฮีโร่5 บาทที่ถูกต้องครับผม มาเลยตรงนี้คุณเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมลากเข้ามาเลยนะครับไม่ต้องรอไป ไปกันต่อฮะเดี๋ยวนะหมดหรือยัง เหลือ3ตัวครับผมมีลุ้นอยู่ เอาเหลือ2ตัวครับ จังหวะนี้ ต้องเสี่ยงดวงกันแล้ว ชูไม่ต้องแล้วขอให้อีดิทก็พอ เฮ้ยไม่ทันเว้ย ผมเสี่ยงชีวิตกับอีดิทตัวหนึ่ง ได้ไหม เอ้ยทันเฉยโอ้เกือบ โอ้เย่ โอเคขอบคุณมากครับ เกือบไม่ทันเอ้าอย่านะชูอย่าเล่นตัวดิ เออไปยืนตรงนั้นแหละโอ้โหเกือบไม่ทันว่ะ ดีใจเหลือเกิน <laughs> ที่พยายามมาแล้วคุ้มค่า แต่ damage ไม่มีนะอีดิทตัวนี้เป็นสายแท้งนะครับ เราไปยืนฝั่งนู้นซะ จริงๆน่าจะยืนตรงกลาง โอเคโอ้ damage กันเจอแซงอีกเขินเลยกูสาฟาร์มมา ฟาร์ม3ดาวมาเพื่ออะไรวะเนี่ยในเมื่อ damage กันเจอแรงกว่าเนี่ย โอ้โหยังเดือด ใช้ skill ไม่ครบ3รอบด้วยนะใช้ได้แค่2รอบอะ ดูอะไรแต่ละครั้งโฆษณาขัดจังหวะสุดเอ้าจริงเหรอมีโฆษณาขึ้นด้วยเหรอ tharz กลับมากับไมโนใช่ตัวเดียวกันไหม tharz เป็นของลิเลียฮะไมโนโทไม่มีนะครับ โอ้ถือว่าได้3ดาวอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ไม่เห็นมี damage เลย <laughs> เป็นสายแทง โอ้น่าจะได้ชูแต่ชูเขาเล่นป่ะเมื่อกี้ ไม่มีนะแต่เราฟาร์มชูไม่ทัน ใช้ skill ไม่ครบด้วยฮะสบายแล้ว